มาดูข้อนี้กันนะครับ โจทย์บอกว่านำแท่งไม้ทรงลูกบาศก์เนี่ยครับ ยาวด้านละ3เซนติเมตร นำมาทากาวางเรียงติดกันดังรูป นี่รูปนี้ แล้วทาสีภายนอกทั้งหมด ทาสีภายนอกทั้งหมดก็คือทาสีบริเวณข้างนอกทั้งหมด ด้านล่างด้วยและด้านหลังด้วยแล้วก็ด้านข้างด้านบนทั้งหมดนะครับ พื้นที่ทาสีเป็นกี่ตารางเซนติเมตร คือเราหาพื้นที่รอบๆทั้งหมดนั่นแหละ ตอนแรกเราก็มาดูก่อนนะครับว่าสี่เหลี่ยมอันนึงเนี่ย หมายถึงสี่เหลี่ยมนี่ครับสี่เหลี่ยมเนี่ย มีพื้นที่เท่าไหร่นะครับ โจทย์บอกว่า ลูกบาศก์ยาวด้านละ3เซนติเมตรแสดงว่าทุกด้านยาวเท่ากันหมด3เซนติเมตร ดังนั้นพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านหนึ่งก็คือ3คูณ3ครับ เท่ากับ9พื้นที่สี่เหลี่ยมอันหนึ่งก็คือ9เราก็มานับดูว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมมีทั้งหมดกี่อันนะครับ นับทีละอันก็ได้ครับผมอันนี้มี1 2 3 4 5 6ด้านนี้มี6รูป ด้านหลังด้วยครับ ก็จะเป็น6บวก6เพราะมันมี2ด้านนะครับด้านหน้าและด้านหลัง ทีนี้ด้านล่างมีอยู่3อันนี่ครับ1 2 3หมายถึงด้านล่างนะครับที่เรามองไม่เห็นแล้วก็บวกอีก3ด้านบนมีอันนึงครับ บวก1ทีนี้ด้านข้าง1 2 3ด้านข้างมี3แล้วก็ข้างฝั่งด้านนี้ด้วยครับอีก3ครับ ก็เป็น3บวก3ได้6บวกกันเลยครับเป็น6ทีนี้ยังไม่หมดครับ ยังมีเล็กๆด้วยเล็กๆ1 2 3 4ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับไอ้เล็กๆตรงเนี้ย มันจะได้ครึ่งหนึ่งของสี่เหลี่ยมพอดีเพราะฉะนั้นไอ้เล็กๆ2อันก็คือสี่เหลี่ยมอันนึง แต่ว่าไอ้เล็กๆเนี่ยมีอยู่4อันนี่ครับ1 2 3 4แสดงว่าเท่ากับสี่เหลี่ยมรูปใหญ่2รูปนั่นเองนะครับ ก็บวกไปอีก2แล้วก็เลขมาบวกกันเลยครับผมบวกกันตามปกติได้ครับนี่ครับ มี6อยู่3ตัวก็6 3 18บวกกันอีก3บวก1ได้4 4บวก2ได้6บวก6 18บวก6ได้24ครับ แสดงว่าทั้งหมดก็คือ24อัน เราเอา24อันเนี่ยพื้นที่24อันเนี่ย มาคูณ9เพราะว่าสี่เหลี่ยมอันนึงมีพื้นที่9ตารางเซนติเมตรนะครับเราก็มาคูณได้เลยครับ24คูณ9 9 4 3 6 9 2 18 19 20 21บวกตัวทดด้วยนะครับ ได้216แสดงว่าอันนี้ก็คือทาสีทั้งหมด216ตารางเซนติเมตรครับ โอเคนะครับ